เรื่อง เจ้านายกับคนรับใช้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนึ่งคน เขาร่ำรวยเป็นเศรษฐี เขามีคนรับใช้ที่ค่อนข้างซื่อบื้อคนหนึ่ง ซึ่งอยู่รับใช้เป็นคนงานในสวน มานานตั้งแต่เศรษฐียังเป็นหนุ่ม เศรษฐีเห็นเขาดูซื่อๆ จึงเรียกมาให้อยู่รับใช้ในบ้าน วันหนึ่ง เศรษฐีได้สั่งให้คนรับใช้ผู้นี้มาล้างพื้นในห้องของเขา เนื่องจากคนรับใช้ต้องการเอาใจนายมาก จึงล้างฝาผนังห้องด้วย ซึ่งสิ่งนี้ก็ทำให้สีที่ทาไว้บนฝาผนัง และเครื่องตกแต่งฝาผนังเกิดความเสียหาย เจ้านายก็หงุดหงิดมาก จึงสั่งห้ามไม่ให้คนรับใช้ทำสิ่งใดนอกเหนือจากคำสั่งของตนอีก และหลังจากนั้นไม่นานนัก คนรับใช้ผู้นี้ก็ได้รับคำสั่งให้ก่อกองไฟขึ้นในห้องนอนของเจ้านาย เพื่อควันไฟจะได้ไล่ยุงออกไป เมื่อกองไฟถูกจุดขึ้นแล้วก็ปรากฏว่ามีลมพัดแรงมาก จึงทำให้เชื้อเพลิงกระจายไปทั่วห้อง และในไม่ช้าม่านทุกผืนในห้องนอน และส่วนหนึ่งของบ้านก็ถูกไฟไหม้หมด ผู้เป็นเจ้านายเมื่อได้รู้อย่างนั้นก็โกรธคนรับใช้มาก และเขาก็ได้ถามด้วยความโมโหว่า ทำไมเจ้าจึงไม่ดับไฟเมื่อมีลมพัดแรง นายขอรับ เจ้าคนซื่อบื้ออธิบาย นายสั่งให้ข้าก่อกองไฟขึ้น แต่ไม่ได้สั่งให้ข้าทำอย่างอื่นอีก ข้าได้ทำตามคำสั่งของนายโดยเคร่งครัดแล้ว จึงไม่ควรถูกตำหนิ เพราะข้าไม่ได้อาจหาญทำสิ่งใดนอกเหนือจากคำสั่งของนายเลย ผู้เป็นเจ้านายได้ยินเช่นนั้น ก็โต้แย้งว่า แต่เจ้าเห็นไหมว่าเจ้าต้องใช้ไหวพริบของเจ้า และพยายามเป็นผู้มองการไกลเสียบ้าง ที่ข้าพูดนี้ ข้าหมายความว่า เจ้าควรฝึกให้ตัวเจ้าเอง มีความสามารถคาดคะเนความเป็นไปได้ของลำดับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เมื่อคนรับใช้ได้ฟังเช่นนั้น ก็จดจำคำสั่งของนายไว้ในใจอย่างเคร่งครัด แต่แล้ววันหนึ่ง ผู้เป็นนายก็ล้มป่วยลง คนรับใช้ได้รับคำสั่งจากเจ้านายให้ไปตามหมอมา เขาจึงได้ถือโอกาสนี้ ฝึกความเป็นผู้มองการไกล เขาได้คาดคะเนว่าเหตุการณ์ตามธรรมชาติที่มีความเป็นไปได้สูง ที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นลำดับต่อไปนี้ก็คือ การตายของเจ้านายนั่นเอง ดังนั้นในขณะที่เดินทางไปตามหมอมาที่บ้านของนาย เขาก็ได้เตรียมจัดการเรื่องต่างๆที่เกี่ยวกับพิธีศพของนายไปด้วยในคราวเดียวกัน เมื่อคนรับใช้จัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาก็ได้นำหมอมาที่บ้าน แล้วยังได้นำบรรดาญาติของนายมาด้วย ยิ่งกว่านั้นยังมีแคร่สำหรับหามศพไปเผา และวัสดุอื่นๆที่ใช้ในการแบกศพและเผาศพ ไม่หนำซ้ำยังมีคนที่เขาจ้างมาเดินร้องไห้ตามศพ คนเหล่านี้ต่างตีอกชกหัวและร้องคร่ำครวญแสดงความโศกเศร้าต่อการจากไปของผู้ตาย หลังจากที่หมอมาตรวจอาการคนไข้แล้วก็ได้กล่าวว่า นี่ท่านไม่ได้เป็นอะไรมากเลยนี่นา ท่านเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา เหตุใดจึงมีการตระเตรียมพิธีศพไว้เช่นนี้ล่ะ ผู้เป็นเจ้านายเองก็ประหลาดใจมาก จึงได้ถามคนรับใช้ซื่อบื้อของตนว่า ใครเป็นผู้ไปตามคนเหล่านี้มาที่บ้านของข้า ข้าเองแหละนาย คราวนี้นายควรจะชมเชยข้าที่สามารถคาดคะเนเหตุการณ์ตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นเป็นลำดับต่อไปได้ ข้าไม่ได้ทำสิ่งใดบกพร่องเลยในการเตรียมการต่างๆไว้สำหรับพิธีศพของเจ้านาย ซึ่งจะมีขึ้นหลังจากที่นายตายไปแล้ว ผู้เป็นนายจ้างได้แต่หัวเราะกับความซื่อบื้อนี้ แต่ด้วยความซื่อสัตย์จริงใจ นายซื่อบื้อก็ยังคงได้ทำงานอยู่ที่นี่ต่อไป เรื่อง เรื่องของผัวเมีย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสามีภรรยาหนุ่มสาวคู่หนึ่ง พวกเขาอยู่ร่วมกันมาด้วยความสุข สามีรักภรรยา ภรรยาก็รักสามี ทั้งสองทะเลาะกันเป็นครั้งคราว แต่พออยู่กันนานๆไป ก็เริ่มทะเลาะเรื่องหยุมหยิมกันมากขึ้นและบ่อยขึ้น แต่ก็ยังสามารถปรับความเข้าใจกันได้ และรักกันดังเดิม จนวันหนึ่ง ทั้งสองเกิดการทะเลาะกันอย่างรุนแรง ภรรยาสงสัยว่าสามีไม่ได้รักหล่อนเหมือนแต่ก่อน และขณะนั้นสามีก็กำลังวิตกกังวล เรื่องเงินของตนที่หายไป ซึ่งเขาไม่ได้บอกให้ภรรยารู้ ดังนั้นภรรยาจึงอยู่ในสภาพอารมณ์เสีย พร้อมที่จะระบายอารมณ์ใส่สามีได้ทุกเมื่อ ส่วนสามีก็อยู่ในสภาพกังวลใจเป็นอย่างมาก จนไม่ได้สนใจในความอารมณ์เสียของภรรยา อ๋อ เดี๋ยวนี้เจ้าเบื่อข้าแล้วใช่ไหม นี่ข้าอุตส่าห์ซื้อผ้าลูกไม้มาตกแต่งเสื้อผ้าให้ดูสวยงามขึ้น เจ้าเห็นก็ไม่ยอมพูดอะไรสักคำเดียว ผู้เป็นสามีได้ยินแล้วก็ตอบว่า นี่มันเรื่องอะไรกัน ปล่อยให้ข้าอยู่คนเดียวเถอะ หล่อนได้ยินเช่นนั้นก็อารมณ์ขึ้น ปล่อยให้เจ้าอยู่คนเดียวนะหรือ ข้าทิ้งพ่อของข้ามา ทิ้งแม่ของข้ามา และข้าทิ้งญาติพี่น้องทั้งหมดของข้ามา เพื่อมาอยู่กับเจ้าคนเดียว แล้วเดี๋ยวนี้เจ้าจะมาพูดแบบนี้อย่างนั้นหรือ เขาได้ยินแล้วก็อารมณ์เสียจัด จึงตอบโต้ไปว่า เจ้าทิ้งพ่อของเจ้ามา เจ้าทิ้งแม่ของเจ้ามา แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าด้วยเล่า เจ้าชอบพูดแบบนี้อยู่เรื่อยๆ ข้าเบื่อจะตายอยู่แล้ว แล้วข้าไม่ได้ทิ้งพ่อแม่ของข้ามาอยู่กับเจ้าอย่างนั้นหรือ ฝ่ายภรรยาได้ยินแล้วก็โกรธจัด นางรีบตอบโต้ทันที อ๋อ เจ้าเสียใจที่เจ้าทิ้งทุกอย่างมาอยู่กับข้าอย่างนั้นหรือ ถ้าเช่นนั้น ก็กลับไปหาพ่อแม่ของเจ้าเสียเถอะ เพื่อเจ้าจะได้เป็นลูกชายที่ดี อยู่ดูแลพ่อแม่ไม่ทิ้งห่างไปไหน แล้วก็จงปล่อยให้ข้าอยู่ตามชะตาชีวิตของข้า ข้าจะไม่มีวันยอมไปอยู่ภายใต้การควบคุมของแม่สามี หรืออยู่ร่วมชายคาเดียวกันกับบรรดาพี่น้องของเจ้า ข้าจะไม่มีวันทำเช่นนั้นอีก ไม่มีวันทำอย่างนั้นอีกต่อไป ถึงแม้เจ้าจะจับข้าโยนลงเหวก็ตาม ข้าจะไม่ยอมอีกแล้ว แล้วการต่อปากต่อคำก็ดำเนินต่อไป จนในที่สุดสามีก็ไม่สามารถอดทนต่อไปได้ จึงเดินออกไปพร้อมกล่าวว่า ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าดุด่าอีกต่อไปแล้ว ข้าเป็นสามีที่กลัวภรรยามานานแล้ว ข้าปล่อยให้ผู้หญิงมีอำนาจเหนือข้าไม่ได้อีกต่อไปอีก ต่อไปนี้ข้าจะเป็นอิสระ ข้าจะไปบวชเป็นพระวันนี้ และจะไม่กลับบ้านมาเห็นเจ้า ข้าเบื่อทุกอย่าง เบื่อเจ้าด้วย เมื่อพูดจบ ภรรยาเห็นเช่นนั้นก็โกรธเป็นกำลัง และทำท่าจะออกไปจากบ้านเช่นกัน หล่อนได้ตะโกนทิ้งท้ายบอกสามีว่า อย่าหวังว่าข้าจะขอให้เจ้ากลับมานะ ข้าเองก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้ โดยไม่ต้องพึ่งสามีเฮงซวยอย่างเจ้า เมื่อเป็นเช่นนั้น สองสามีภรรยาจึงแยกจากกัน และตกลงกันว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกตลอดชีวิต ฝ่ายสามีนั้นไปบำเพ็ญพรตเป็นพระธุดงค์ ส่วนภรรยาก็ซื้อผักผลไม้เดินเร่ขายตามหมู่บ้าน เวลาผ่านไปในตอนสายวันหนึ่ง พระบวชใหม่นั้นต้องมาอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านที่เขาเคยอยู่เพื่อขออาหาร และแม่ค้าผักผลไม้คนใหม่ก็ต้องเดินเร่ขายสินค้าของหล่อนที่หมู่บ้านนี้เช่นเดียวกัน และในส่วนลึกของหัวใจของพระรูปนี้ เขาปรารถนาเป็นอย่างมากที่จะได้พบภรรยาของเขาอีกครั้ง และส่วนแม่ค้าใหม่นี้ก็ต้องการพบสามีของหล่อนอย่างมากเช่นเดียวกัน ต่างฝ่ายต่างอยากรู้ความเป็นไปของกันและกัน ผักไหมจ๊ะ ผักสดๆไหมจ๊ะ เสียงร้องขายสินค้าของหญิงสาวผู้เป็นภรรยาดังขึ้นที่ทางแยกแห่งหนึ่ง และในเวลาเดียวกันนั้นเอง พระหนุ่มซึ่งกำลังเดินบิณฑบาตก็เดินมาถึงทางแยกนั้น ทั้งสองมายืนประจันหน้ากัน ดวงตาของทั้งสองคนประสานกัน และต่างฝ่ายต่างก็พูดทักทายกันอย่างเขินๆ เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง สบายดีหรือไม่ ข้าสบายดี ชีวิตเจ้าคงจะดีกว่านี้ถ้าข้าทำตัวเป็นสามีที่ดี ท่านอย่าพูดโทษตัวเองไปเลย ข้าเองก็เป็นคนที่น่ารำคาญ ข้าควรปรับปรุงตัวใหม่ ควรเป็นภรรยาที่ดีกว่านี้ เมื่อเป็นเช่นนั้น ต่างฝ่ายจึงกลับมาไตร่ตรองกับตัวเอง ส่วนชายหนุ่มก็จะขอลาสิกขาเพื่อกลับไปเลี้ยงดูภรรยา เจ้าไม่บวชต่อสักหน่อยหรือ เจ้าอาวาสถามขึ้น คงไม่ละครับหลวงพ่อ กระผมไตร่ตรองดูแล้วพบว่า กระผมออกบวชด้วยใจที่ขุ่นมัว และเพื่อหนีปัญหา กระผมควรกลับไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น และเมื่อถึงโอกาสที่ดี กระผมจะกลับมาบวชใหม่ขอรับ ไม่มีโอกาสที่ดีไปมากกว่านี้แล้วล่ะ ตอนที่มีปัญหานี่ละ เจ้าควรเพิ่มสติและอยู่กับตัวเองมากๆ เมื่อหลวงพ่อพูดเช่นนั้น ชายหนุ่มจึงบวชต่ออีกหนึ่งเดือน ฝ่ายภรรยาก็ได้ชักชวนเพื่อนบ้าน พ่อแม่พี่น้อง และญาติมิตรทั้งหลาย ให้มาถวายภัตตาหารอยู่เป็นประจำ เมื่อชายหนุ่มได้มีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้นแล้ว จึงลาสิกขากลับไปอยู่กับภรรยา โดยไม่มีการทะเลาะกันอีกเลย เพราะชายหนุ่มรู้ว่า การมีสติ ใจเย็น และยอม ทำให้เขาสามารถทำให้ภรรยาไม่มีโอกาสชวนทะเลาะได้อีกเลย และจากนั้นเป็นต้นมาทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข